ทำให้เกียร์ CVT เองเนี่ยคือเขาทำมานะพัฒนามาเพื่อให้มันขับขี่มันดีนะครับแต่การขับขี่ของเราเนี่ยแม้กระทั่งไอเกียร์ออโต้อดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็พัง สวัสดีครับอ้น พี วาย เค ครับผมวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคการใช้รถที่ใช้เกียร์ CVT นะครับใช้อย่างไรให้มีความทนทานไม่พังก่อนเวลาอันสมควรคือต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเกียร์ CVT เนี่ยเป็นเกียร์ที่ถูกพัฒนามาจากเกียร์อัตโนมัติรุ่นเดิมซึ่งทางค่ายญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาพัฒนาเกียร์ CVT ออกมาเนี่ยเพื่อใช้เนี่ยในการขับเคลื่อนรถเนี่ยกลุ่ม Eco Car กลุ่ม City Car เพราะว่าการดีไซน์ตัวเกียร์ CVT ตรงนี้ขนาดเกียร์ CVT เนี่ยมันจะเล็กกว่าขนาดเกียร์ปกติเนี่ยพอสมควรเลยน้ำหนักเบากว่าขับสนุกกว่ามีแรงทดเกียร์มีการเปลี่ยนเกียร์มีการขับที่ smooth กว่าแต่ปัญหาเนี่ยที่ตามมาเนี่ยท่านผู้ชมเองเนี่ยเคยสังเกตไหมครับว่าเกียร์ CVT เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเกียร์พังบ่อยๆวันนี้เรามีเทคนิคกันห้าข้อในการหลีกเลี่ยงนะครับผมเพื่อทำให้รถของคุณเนี่ยขับได้ดีเกียร์ไม่มีปัญหาสำหรับผู้ใช้เกียร์ CVT ทั้งหลายนะครับมาเริ่มกันเลยหนึ่งเรื่องของการออกตัวคุณเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราออกตัวรถยนต์เนี่ยบางคนเนี่ยชอบออกตัวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกระชากโคกห้าเกียร์เนี่ยเราอยู่ที่เกียร์ P ถูกไหมครับเราดึงมาปึ๊บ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 มาที่เกียร์ N แล้วก็มาตัวที่เกียร์ D เราก็ออกตัวแล้วค่อยออกตัวเหยียบธรรมดาแต่บางคนแบบซิ่งครับผมวืดออกชอบออกเร็วๆอะปึ๊บแล้วก็ไปเบรกเหยียบเหยียบแรงๆเบรกเบรกอย่างเงี้ยเคยเห็นไหมฮะผมเชื่อเลยว่าคุณเองญาติพี่น้องคุณเองเพื่อนเพื่อนคุณเองมีคนขับรถแบบนี้แน่นอนพวกนี้เกียร์พังเร็วมากการออกตัวที่มันกระชากกระชากเนี่ยเออมันทำให้พูเลสองตัวเนี่ยมันทำงานไม่สอดคล้องกัน นะครับพอไม่สอดคล้องกันเนี่ยสุดท้ายมันต้องมีการแบกรับแรงบิดของเครื่องยนต์เนี่ยที่ส่งมาให้ถึงเกียร์เนี่ยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ smooth นะครับมันมีการติดขัดกันแล้วทำให้เสื่อมสภาพของเกียร์ CVT เนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากข้อหนึ่งเนี่ยสำคัญเลยคุณอย่าทำเฟี้ยวฟ้าวเวลาขับรถนะครับผมมันอันตรายด้วยข้อสองนะครับการ kick down คุณเคยขับรถไหมฮะขับรถแบบทางไกลๆแล้วเราจะแซงเนี่ยคุณก็พยายามถอนเท้าขึ้นมานิดนึงแล้วกดขึ้นมา kick down ขึ้นมาเพื่อให้มันแบบรอบมันขึ้นมาเพื่อจะแซงทำได้นะครับแต่ก็อย่าไปทำบ่อยยิ่งทำบ่อยๆเนี่ยเป็นลากไปบ่อยๆอืดอืดอืด kick down บ่อยๆเนี่ย kick down ของมันในความหมายคือ kick down เพื่อให้เกียร์มันเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนจากเกียร์สี่ลงมาเป็นเกียร์สามเป็นเกียร์สองแต่เรื่องพวกนี้เราอย่าทำบ่อยครับผมถ้ายิ่งทำบ่อยเนี่ยความเสื่อมสภาพของเกียร์เนี่ยมันจะยิ่งเกิดขึ้นเร็วมากข้อสามนะครับขับทางไกลๆเนี่ยน้ำหนักเท้าที่คุณเหยียบลงไปเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยบางคนเหยียบไม่ค่อย smooth หรอกครับเรื่องพวกนี้บางทีมันทำให้เครื่องยนต์ด้วยเกียร์ด้วยมันไม่มีความสอดคล้องในการขับขี่กันนะครับผมทำให้เกียร์ CVT เองเนี่ยคือเขาทำมานะพัฒนามาเพื่อให้มันขับขี่มันดีนะครับแต่การขับขี่ของเราเนี่ยแม้กระทั่งไอเกียร์ออโต้อดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็พังฝากด้วยนะครับว่าขับทางไกลๆเนี่ยเท้าเราในการเหยียบให้มัน smooth นิดนึงคือคนที่ถนอมรถยนต์เนี่ยคือเขาจะรู้ว่าเวลาขับรถเนี่ยขับแบบ smooth เนี่ยขับแบบไหนไม่ใช่ขับแบบปึ๊บแล้วไปเบรกปึ๊บแล้วไปเบรกคนนั่งก็ปวดหัวคนขับก็ปวดหัวคนขับอาจจะมันนะรถคุณก็พังเร็วข้อสี่นะครับหลีกเลี่ยงการใช้เกียร์ Paddle Shift นะครับผมตัวเกียร์ Paddle Shift เนี่ยเป็นเกียร์ที่ถ้าคุณนึกไม่ออกก็คือเกียร์ที่อยู่ตรง พวงมาลัยคุณนะครับผมที่มันมีบวกลบบวกลบนะครับผมเขาจำลองมาจาก Formula วัน จริงๆแล้วเนี่ยกระซิบเลยนะครับผมอย่างตระกูล Honda เนี่ยถ้าคนดู Formula วัน จริงๆแล้วรถ Honda เนี่ยผลิตเครื่องยนต์ให้หลายๆแบรนด์หลายๆบริษัทเพื่อเอาไปแข่งใน Formula วัน แต่คุณอย่าลืมครับ Paddle Shift ที่เขาให้คุณมาเนี่ยเขาให้มาในเครื่องยนต์ของคุณเนี่ยพันห้า พันหก พันแปด สองพันเขาให้มาในเครื่องยนต์ตัวนั้นรถ City Car รถ Eco Car เนี่ยที่เขาใส่มาหลังๆเนี่ยใส่เกียร์ CVT มาใส่เกียร์ Paddle Shift มาให้คุณเนี่ยคุณอย่าลืมนะครับว่าเครื่องยนต์พวกนี้เนี่ยเครื่องยนต์มันเท่าไหร่ถ้าคุณไปใช้เกียร์ Paddle Shift บ่อยๆเนี่ยเครื่องยนต์เองใช้งานหนักเกียร์เองใช้งานหนักแน่นอนนานๆทีใช้ทีขับสนุกได้ไม่มีปัญหาแต่อย่าบ่อยครับผมยิ่งบ่อยอายุการใช้งานอายุของเกียร์คุณมันก็จะน้อยตามลงไปสนุกเพียงชั่วครั้งชั่วคราวบางครั้งคุณอาจจะต้องจ่ายเยอะๆเลยนะครับในอนาคตข้อสุดท้ายสำคัญเลยการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ในตัวเกียร์ CVT เนี่ยมันจะมีอยู่แล้วครับค่ายแต่ละค่ายเนี่ยเขาจะออกมาอยู่แล้วว่าคุณควรต้องเปลี่ยนเนี่ยทุกๆกี่หมื่นโลคุณควรเปลี่ยนตามนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทำคุณใช้งานเยอะใช้งานหนักคุณเปลี่ยนไปเถอะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้น้ำมันเกียร์ของ CVT เนี่ยมันใช้นิดเดียวเองใช้น้อยมากถ้าสมมติว่าคุณต้องจ่ายคุณก็จ่ายแค่นิดเดียวยอมจ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องดีกว่าคุณจะต้องยอมจ่ายที่การที่คุณต้องเปลี่ยนเกียร์ของคุณเปลี่ยนให้มันตรงอายุการใช้งานของคุณ อี พี นี้ผมถือว่าน่าจะเป็น อี พี หนึ่งที่สำหรับเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ใช้รถ Eco Car รถ City Car รุ่นใหม่ๆซึ่งมีเกียร์ CVT ผมถือว่าเป็น อี พี ที่สามารถที่พวกคุณเองอ่ะอาจจะไปประกอบการใช้งานรถยนต์ของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วทำให้รถของคุณเนี่ยมีความยืนยาวในเรื่องของอายุการใช้งานยังไง อี พี นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์แต่ผมก็ยังมีความคาดหวังว่าถึงสิ้นปีนี้เนี่ยอยากให้ยอดกด subscribe เนี่ยมันขึ้นไปถึงสัก ห้าพัน นะครับผมดูแล้วช่วยกดติดตามผมเป็นกำลังใจให้ผมผมจะนำเรื่องราวดีๆจากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยที่ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์มือสองเนี่ยมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ทราบถึงในรายละเอียดทุกๆรายละเอียดเลยเพื่อให้ทุกๆการขับขี่เนี่ยรถยนต์มือสองของท่านเนี่ยมีแต่รอยยิ้ม อี พี นี้ขอบคุณมากครับอ้น พี วาย เค ครับผม